ตัวอย่าง 4.29 นะครับ จงใช้การทดสอบโดยการเปรียบเทียบแสดงว่าอนุกรมนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ วิธีทำนะครับ ตรงนี้ถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะสังเกตได้ว่าเศษ1ส่วน 12k ยกกำลัง2บวก k เนี่ย มันจะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน 12k กำลัง2เสมอใช่ไหม เพราะว่าตัวนี้ตัวส่วนมันบวก k เข้ามาด้วยนะแสดงว่าตัวส่วนของด้านนี้มันต้องมากกว่าตัวส่วนด้านนี้ ดังนั้นตัวเศษส่วนทั้งหมดนี้จึงมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับเรายังได้ว่าเศษ1ส่วน k กำลัง2เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับไอ้ตัวนี้ นะซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นจริงสำหรับทุกๆ k ที่เป็นจำนวนนับเลยนะครับ ดังนั้นเขียนสรุปนิดหนึ่งนะครับเราจึงได้ว่าเศษ1ส่วน 12k กำลัง2บวก k เนี่ยจึงมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน k กำลัง2สำหรับทุกๆ k ที่เป็นจำนวนนับเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรายังทราบว่า เนื่องจากไอตัวอนุกรมเศษ1ส่วน k กำลัง2 k เท่ากับ1ถึง infinity ตัวเนี้ยมันเป็นอนุกรม p นะครับ เราจึงได้ว่าอนุกรมเนี้ยลู่เข้า เพราะมันเป็นอนุกรม p ที่มี p เท่ากับ2นะครับp เท่ากับ2ก็คือมากกว่า1เนาะดังนั้นก็จะได้ว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้านะครับเห็นไหมสังเกตว่าตัวที่มากกว่า มันเป็นอนุกรมลู่เข้าไปแล้ว ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปนะครับโดยใช้การทดสอบ โดยการเปรียบเทียบได้ละว่าอนุกรมตัวนี้มันก็จะต้องลู่เข้าด้วย นะครับแค่นี้เองนะ ดังนั้น อนุกรมเศษ1ส่วน 12k ยกกำลัง2บวก k k ตั้งแต่1ถึง infinity ตัวนี้จึงเป็นอนุกรม ลู่เข้าเช่นกันนะครับ